บีมสวัสดีครับเพื่อนๆเร็ว
สวัสดีครับ
น้องบีมวันนี้อยู่บ้านดื้อไหมครับ
อืม
ดื้อ <laughs> เดี๋ยวป้าเอาขนมให้นะครับเดี๋ยวรอก่อนนะ
ขนมเยอะแยะเลยไง
ให้น้องบีมดูสิน้องบีมจะเลือกชิ้นไหน
มีอะไรมั่ง
มีอะไรมั่งบอกเพื่อนๆด้วยอันนี้อะไรครับ
โอ้โห
ไหนบีมให้เพื่อนๆดูด้วยอะไร มีอะไรอีกมาออกมา อันนั้นช็อกโกแลต
โอ้
มีอะไรอีกครับไหนเพื่อนๆดูเพื่อนๆยังไม่เห็นเลยอันนี้อะไรหันอีกด้านหนึ่งลูกกลับอีกด้านหนึ่ง
โอ้โห
ของชอบ
อันนี้โอริโอ
นี่โอริโอ เยลลี่เทป
โอ้โห
น้องบีมน้องบีมจะกินอันไหนน้องบีมหยิบขึ้นมาเลยเอาอันไหนกิน กินเยลลี่เหรอ กินเยลลี่ใช่ไหมเอาวันนี้กินเยลลี่ดูซิจะกินอันไหนเอากินอันนี้ไหนกินอะไร
แล้วไม่กินข้าวกันเหรอลูก กินอันนี้อาจจะแกะอันนี้ให้กินจะชอบ จิ้มจิ้ม
กินอันนี้แน่นะ
นะครับ
อันอื่นเก็บก่อนนะเก็บให้หมดก่อนนะ
ใส่ถุงไว้ก่อนนะงั้นเก็บใส่ถุงไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยกิน
เก็บก่อนเก็บไว้กินพรุ่งนี้นะกินอันนั้นเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้มีขนมกิน
ก่อนเก็บ
เขาเพิ่งตื่นนอนด้วยน้องบีมหน้าตาเลยไม่ค่อยตื่นเต้น
นี่